ท่านผู้ชมครับเราไปที่ภูเก็ตเมื่อคืนนี้ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆนะครับบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทรปรากฏว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วแล้วก็พุ่งเข้าไปชนบริเวณลานอนุสาวรีย์ได้รับความเสียหายดูนะฮะนี่ขับมา แล้วก็ โอ้โหผ่าเข้าไปข้างในเลยฮะดูนะฮะทะลุออกมาอีกด้านหนึ่งเลยนะฮะ ปรากฏว่าคนขับเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวรัสเซียขับมากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ไม่เมาด้วยนะฮะ ไม่เมาแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนก็ได้ความว่าเขากำลังจะขับรถเข้าตัวเมืองภูเก็ตแล้วก็ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ไม่รู้ว่าบริเวณข้างหน้านั้นเนี่ยตรงลานอนุสาวรีย์เนี่ยเป็นวงเวียนพอขับมาถึงก็เลยทะลุเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประเมิน มูลค่าความเสียหายนะครับแล้วก็ต้องให้คนขับรถนั้นมาจ่ายค่าเสียหายในครั้งนี้ด้วยนะฮะ